คฤหาสน์หลังโตใหญ่กว่าคอนโดหรูกว่าโอเรียนเต็ล อยู่บนฟ้ามองลงมายังเด่นสนามเด็กเล่นยังกว้างยาวเป็นกิโล อืมสวยสวยจริงๆยิ่งกว่าวิมานบนอากาศคฤหาสน์สุดหรูประตูทำด้วยทองห้าสิบห้องนอนหกสิบห้องน้ำแถมยังมีสนามเด็กเล่นผู้ใหญ่เล่นคนแก่เล่นครบสระว่ายน้ำใหญ่เบ้อเร่อเทอสไลเดอร์สูงกว่าตึกร้อยชั้นสนามแข่งเรือใบเรือหางยาวทั้งเจ็ตสกีก็มีพร้อม
อุ้ยอะไรใหญ่ๆโตขนาดนั้น และจะขายเท่าไหร่ล่ะ
โอ้ไม่ยังไงก็ไม่ขายครับของผมเองแค่อยากให้รู้ว่ารวย
โธ่ไอ้รวย
เริ่มลำเอียง